ถ้าเราไม่สามารถตอบแทนบุญคุณกับผู้ที่ มีพระคุณกับเรา มากได้ แต่ เราระลึกอยู่เสมอ ระลึกอยู่ในใจ อยู่เสมอ ผู้นั้นมีพระคุณต่อเรามาก ได้ไปทำบุญหรือปฏิบัติธรรมที่ใด ก็ได้แผ่ metta ให้กับท่าน ทุกๆครั้ง แต่เราไม่เคยทำอะไรตอบแทนท่านเลย ทั้งๆที่ มีโอกาสเพราะท่านโกรธเราอยู่ เราจึงไม่เคย เราจึงไม่เคยไปให้ท่านเห็นหน้าเห็นหน้าเลย อย่างนี้ เราเป็นคนไม่ดีหรือไม่ และควรทำอย่างไรต่อไปคะ ไม่ดีเลย ไม่ดี ไม่ดี เราจึงไม่เคยไปให้ท่านเห็นหน้าเลย อย่างนี้เราเป็นคนไม่ดีหรือไม่ไม่ใช่ ไม่ดีเลย ไม่ดีเลย ส่วนการนึกบุญแทนคุณของท่านเป็นอีกส่วนหนึ่ง เรียกว่ากตัญญูหมายถึงว่าการระลึกถึงบุญคุณของผู้มีคุณ กตเวทีหมายถึงการตอบแทน เป็นการตอบแทน ทีนี้การตอบแทนทั้ง ถ้าว่ามันไม่สมบูรณ์ทั้งสองอย่าง การกตเวทีเรายังไม่ตอบแทนท่าน เราก็นึกถึงบุญคุณของท่านอยู่อันนี้ก็มีส่วนดึงกันไปได้ ยังไม่ถึงว่าเร็วเกินไป อันนี้ไม่เร็วเกินไป เราสามารถจะไหว้พระสวดมนต์อะไรส่ง metta กับท่านรักท่านอยู่เนี่ย อันนี้ยังยังใช้ได้อยู่ยังดีอยู่ เป็นคนรู้จัก บุญคุณ กับผู้มีพระคุณกับเรา ส่วนที่ว่า เรายังไม่ตอบบุญแทนคุณท่านเช่นว่าให้สิ่งของอะไรกับท่านเลยนะ อันนั้นก็อีกอย่างนึง อันนั้นก็อีกส่วนหนึ่ง เพราะเรายังไม่พร้อมในส่วนนั้น แต่ถ้าเรา ไปท่านเห็นหน้าแต่ท่านทวงขึ้นมาสิ่งที่เราต้องการน่ะถ้าเราไม่ให้ท่านไม่โกรธอีกแหละ ถ้าเราตัวอยู่ก็ได้ แต่เราไม่พยาบาทกับท่านท่านมีความรักท่านอยู่ อันนี้ก็ใช้ได้ เมื่อเป็นอย่างนี้เกิดขึ้นนี่ บุญคุณของท่านที่มีอยู่เนี่ย โอกาสเรามีอยู่ มันจะได้ช่วยท่านสักอย่างครั้งครั้งหนึ่งนั่นแหละมันจะมีอยู่ นี่ไปถืออย่างคนยังยังคนเยอะถือว่าคนดีได้ อีกส่วนหนึ่งแต่ไม่สมบูรณ์ก็ถือว่าคนดีอยู่ สมมติว่าเศรษฐี หรือผู้มีเงินมีทองเนี่ย เขามาแจกสิ่งของแจกเงินแจกทองหรืออะไรก็แล้วแต่ให้คนกระพ้าอนาถากินเนี่ย แต่คนกระพ้าอนาถาเขารับบุญคุณจากคนนี้แล้วเนี่ยแต่เขาก็อยากจะไปตอบบุญแทนคุณกับไปหาเศรษฐีบ้าง แต่เขาไม่มีที่ที่ตอบแทนบุญแทนคุณ ก็เพียงว่าความรักนั่นแหละ เป็นตัวตอบบุญแทนคุณอยู่ในตัว คือเราไม่มีสิ่งของอะไรตอบแทนให้ใครความรัก แต่ว่าอะไรเกิดขึ้นเราจะไม่ทำลายคนนั้น จะไม่ปล้นไม่ลักไม่ทำลายไม่พูดข่าวขวัญอะไรสักอย่างจะไม่พูดเลย เหมือนกับต้นไม้ต้นหนึ่ง ให้ร่มเงาแก่เรา มีความสุขสบายอยู่แล้วเนี่ย สมควรแล้วหรือที่เราจะไปตัดกิ่งตัดก้านเนี่ยมันทำมันพังลงทำมันหักลง ไม่สมควรอย่างนี้คือทำลายมิตรนั่นเอง พอต้นไม้นี่มันให้เคยให้เราร่มเย็นมาก่อนนั่นเอง มันตัดกิ่งตัดก้านก็มันจะว่าแล้วก็ทำลาย ทำลายมิตรของกัน ทำลายบุญคุณตัวเองได้ ไม่ดีเลย